ฮะ
ถ่ายไม่นานหรอกเดี๋ยวถ่ายแป๊บเดียวก็ออกมาได้แล้ว
แต่อิมมาถือกล้องให้แม่ควานหน่อยแล้วแต่อิมเร็วสวัสดีค่ะวันนี้ก็อะไรนะเขาเรียกอะไรนะฝามุมจั่วเนาะช่างอิม ค่ะวันนี้ก็ฝามุมจั่วนะคะปิดหน้าจั่วนะคะมาส่ง
ปิดหน้าจัวข้างหน้านี่ ปิดหน้า
ถึงบ้านพลายมอสแล้วนะคะก็ 3,160 คะแนน อ่ะ
จั่วแล้ว
ถือกล้องให้หน่อย
ตอนนี้ก็สันไทยมาถึงแล้วนะคุณแม่ครับปิดหน้าจั่วครับตอนนี้
ปิดหน้าจั่วที่ยังขาดเหลือเนาะเพราะว่า
น่าจะ เสร็จเร็วๆนี่แหละวันนี้ไม่ได้ทำนะคุณแม่นะวันนี้ก็ สั่งมาให้ครบก่อนค่อยลงมือ
เราจะสั่งมาพร้อมสันไทยไม่ได้เรา
ครับต้องวัดก่อนครับ
ต้องวัด ค่ะไปงั้นเดี๋ยวสันไทยมาเดี๋ยวเสียดาย
ต้องวัด ความเอียงความองศาของเขา ว่าจะได้เท่าไหร่นี่ตอนนี้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วครับ
คำนวณแล้วก็สั่งต่อใกล้จะเสร็จแล้วค่ะบ้านพ่อพลาย
ปิดหน้าจั่วนี่ก็เสร็จ ก็เหลือแต่เก็บงานเก็บสีให้
สีบานเย็น
โอ้ยสีชมพูหวานๆเลยคุณแม่
<laughs> ช้างพลายแต่ทุกอย่างเป็นสีชมพู
คุณแม่ต้องดูหน้าตาแม่ควานด้วยนะครับโอ้โหชอบสีสดใสจริงๆ
แดดร้อน
ขอบคุณครับผม
จ้า
เอากลับมาด้วยครับ
จ้า
เมื่อวานก็มุงได้
ใกล้จะเสร็จแล้วนะช่างอิม
ใกล้แล้วครับวันนี้ก็เหลืออีกครึ่งล็อกแล้วก็ครอบข้าง พรุ่งนี้น่าจะได้ลงมือครับคุณแม่
แล้วเราก็จะ
โอบเสาให้
อบเสาให้ ความแข็งแรง
โอบขึ้นมาประมาณจัก
ประมาณสัก
1.50 เมตร น่าจะได้อยู่ประมาณนั่นแหละ
นี่ไหม
ท่วมหัวหน่อย1.50 เมตร
ลงหัวหน่อยเพราะว่า
จะเอาอิฐแดงโอบให้เอาโอเค
เผื่อว่ามอสเขางาถึงเนาะจะได้ กันความแข็งแรงด้วย
ตัวนี้ก็ น่าจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้
ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะเต็มร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะโอบเสากลมให้
ก็
แม่พานเขาอยากได้อิฐแดงโอบให้เอาเดี๋ยวก็โอบให้
อิฐแดงกลมๆอบสวยๆ
อันนี้มันนอกรายการนะคุณแม่พาน
<laughs> นอกรายการที่ไหน
<laughs> เอาจะทำให้ครับจะทำให้
ขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะที่เป็นคะแนนให้กับพ่อพลายนะคะบ้านใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะขอบพระคุณ FC ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณคะแนนที่เมตตาให้กับพ่อพลายนะคะขอให้ทุกท่านนะคะร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะบารมีช้างสารปกปักรักษาพระครูประกำปกปักรักษานะคะขอบพระคุณนะคะ ทำเลยช่างอิ่ม
โอเคเดี๋ยวจะให้ลูกน้องมาจัดการให้
ก็โซ่นี้เดี๋ยวก็จะให้ช่างอิ่มช่วยเหมือนกันโซ่เนาะช่างอิ่มเนาะ <laughs> เพราะว่าแม่ควานผู้หญิงไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เพราะว่าโ
ไม่ว่าแต่ช่างอิมและช่างอิมก็ไม่ค่อยประสบการณ์ทางนี้หรอก
ซ่เส้นนี้รู้สึกว่าจะขึ้นสนิมเยอะแล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดกึ่งกลางด้วยเนาะช่างอิ่ม
ไม่ใช่หรอกของเก่าเขา
เพราะว่าโซ่นี้
แต่จุดกึ่งกลางก็ต้นไม้นั่นแหละ
สั้นไปก็ต้องเอาจุดกึ่งกลางไว้ที่เสาไม้เสานี้นะคะ แล้วก็จะเอาหางโซ่นะคะ มาผูกไว้กับตอหม้ออันเก่านี้ด้วย ก็ยังเหลือเก็บ
ล็อกกันตกมัน
ค่ะ ป้องกันตกมันเนาะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะพ่อพลายมุมจั่วนะคะ บานเย็นเลย ค่ะ วันนี้แม่ควานก็ต้องขอนะคะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ